สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันพุธที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ สวัสดีวันพุธที่ 28 วันนี้ผมมี เหรียญหลวงพ่อทวด ที่จะให้ชมนะครับ ที่จะให้ชมที่จะมาให้ บูชากันนะครับ คือองค์นี้ครับนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวด เนื้อว่านผสมดินกากยายักษ์ผสมผงตะเคียนพันปี ถ้ามองแบบนี้ เหมือนจตุคามไหมครับนี่พิมพ์เดียวกับจตุคามเลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ด้านหลังเป็น พระเจ้าตากสินมหาราช สร้างปีเดียวกับจตุคามนะครับ เอาพิมพ์จตุคามนี่แหละมาสร้างพระเจ้าตากนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ หลวงพ่อทวดพิมพ์เทพนมมีเทวดาสององค์อยู่ด้านข้างหลวงพ่อทวด เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าจะสวยไหม ว่ามวลสารจะดีไหม มาชมกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวด พิมพ์นี้จะคุ้นๆไหมครับ เรียกว่าพิมพ์เทพนม หลวงพ่อทวดพิมพ์เทพนมนะครับมี เทวดาเทวดา มีเทพเทวดาอยู่สององค์ด้านข้างนี้นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์เทพนมหลวงปู่ทวด นั่งบนฐานบัว นั่งบนกีบบัวนะครับหอมอคอ มีตัวย่อหอมอคอ นี่จะเป็นพิมพ์ของจตุคามนะครับถ้าเรามองแบบนี้นะครับเป็นจตุคาม ถ้าเห็นแบบนี้ก็จะรู้เลยว่าเป็นจตุคามแต่องค์นี้ไม่ใช่นะครับ องค์นี้ไม่ใช่จตุคามเพราะว่าด้านหลังเป็น นี่ พระเจ้าตากสินมหาราช แกะพิมพ์ขึ้นมาว่ากูผู้ชนะ มียันอยู่ด้านข้าง เนื้อว่านผสมดินกากยายักษ์ แล้วก็มีผงตะเคียนพันปีส่วนที่เราเห็น ผงแดงๆนี่นะครับ เดี๋ยวต้องติดกล้องขยายดูผงแดงๆนี่คือ ผงสุวรรณมงคล ผงทรายทองปนๆกันอยู่นี่นะครับต้องใช้กล้องขยายดู ถ้าเราดูด้านหน้าแบบนี้หลายๆคนก็จะสงสัยว่าเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์จตุคามรามเทพ ขอบ เกลียวเชือกรุ่นแรก ปี49 แต่นี่ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่จตุคามเป็นหลังพระเจ้าตาก ถ้าจำไม่ผิดขนาด ของเหรียญนี่น่าจะประมาณสัก3 เซนครึ่งนะครับ 3.5 เซน ไม้บรรทัดก็ไม่มี เอ๊ะเห็นไม้บรรทัดอยู่ไหนวะแวบๆจะเขียนมีไม้บรรทัดไหม ไม้บรรทัดใสๆผมเห็นอยู่ไหนวะ ที่บ้านเหรอโอ้ไหนดูดิ นี่เดี๋ยวผมมีไม้บรรทัด จะวัดให้ดูนะครับว่ากี่เซนนะครับ กี่เซนกี่เซนกี่เซน 3 เซนนะครับไม่ใช่ 3.5 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง3 เซน ขอบหนากี่เซนเนี่ย หนา7 มิล ความหนาของเหรียญ7 มิลนะครับ หนา7 มิล เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่3 เซน ถ้าเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นจตุคามรามเทพก็จะมี3เนื้อนะครับมีผงตะเคียนพันปีมีเนื้อว่านเสน่ห์จันขาวว่านเสน่ห์จันแดง3สี เดี๋ยวผมจะติดกล้องซูมให้ดูมวลสารนะครับ มวลสารชัดๆ นี่เห็นไหมครับ มวลสารชัดเจนมาก ผงสุวรรณมงคลผงทรายทองต่างๆ ที่เราเห็นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนั่นคือผงสุวรรณมงคลนะครับ นี่กูผู้ชนะ เดี๋ยวซูมขึ้นมาอีกหน่อยอ้าว ถ้าเป็นเนื้อว่านแบบนี้นะครับเราจะซูมดูมวลสาร ว่ามีผงอะไรบ้าง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมวลสารทั้งนั้นเลยนะครับมวลสารดีมาก มวลสารทั่วเต็มองค์เลยเต็มเหรียญเลยนะครับ ขอบเจียวเชือก ดูด้านหน้าหลวงพ่อทวดมั่ง ใช้บล็อกของจตุคามนั่นแหละมาทำนะครับ ด้านหลังแกะเป็นรูปพระเจ้าตากสินนะครับแต่ข้างหน้าเป็นพิมพ์เดียวกับจตุคามเลย นี่ หอมอคอ มีเทพพนมอยู่สองข้าง ดูมวลสารดูรายละเอียดของนิ้วมือครับ คนแกะพิมพ์นี่ก็เก่งนะ <laughs> เก่งมากเก่งมาก ดูขอบมั่งโอ้โหมวลสารอยู่ด้านขอบนี้นะครับ มวลสารเต็มเลยนะครับนี่ถ้าเราติดกล้องซูมดูจะเห็นมวลสารชัดเจนเลยนะครับ อันนี้รอยกาวนะครับ รอยกาวปกติองค์นี้เลี่ยมพลาสติกไว้นะครับผมแกะพลาสติกออก แกะพลาสติกออกถ่ายให้ดู ถ่ายให้ชมมวลสารนี่ เลี่ยมพลาสติกเรียบร้อยแล้วให้ทำบุญ100 บาทนะครับองค์นี้ ขนาดเนื้อว่านยังมีรอยพิมพ์ด้วย มีรอยพิมพ์ด้วยนะครับเห็นไหมนี่อย่าว่าแต่เหรียญเลยนะครับมีรอยตัด ขนาดเนื้อว่านยังมีรอยเลย สวยไหมสวยไหม มวลสารชัดเจนมาก เมื่อก่อนถ้าเป็นจตุคามปี49พิมพ์นี้จะ มีการปลอมเกิดขึ้นนะครับเหรียญเล็กนี้นะปลอมจตุคาม ซึ่งตอนนั้นดังมาก ก็เลยมีการปลอมจตุคามนี่แหละขึ้นมา พิมพ์เล็กก็ปลอมพิมพ์ใหญ่ก็ปลอมพิมพ์ใหญ่จะเป็นพิมพ์ที่35พิมพ์35เนื้อผงตะเคียนพันปีพิมพ์นั้นปลอมเยอะครับ ไปเดินตามแผงตามตลาดนัดยังเจอเลยของปลอม ถ่ายไว้ให้ชมนะครับเพื่อเป็นข้อมูลความรู้หากพี่น้องสนใจนะครับสนใจอยากเช่าบูชา ก็ add ไลน์มาที่เบอร์ 0818586661 ถึง 64 นะครับ4หมายเลขด้วยกันนะครับถ้า add ไลน์ไม่ได้ให้โทรมาก่อนนะครับโทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อน ทางเจ้าหน้าที่เขาจะ add ไลน์กลับไปเองนะครับ โทรมาสอบถามข้อมูลการจัดส่งได้นะครับค่าส่งเท่าไหร่ สนใจรุ่นไหนก็แคปหน้าจอเลยนะครับสมมุติว่าแบบนี้ใช่ไหมแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาในไลน์ของมอดเลยนะครับ สวยไหมสวยไหม ถ่ายไว้เพื่อเป็นข้อมูลความรู้เอาไว้ศึกษากันเพื่อผู้ที่ชื่นชอบ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาชมกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวว่างๆจะหาพระมาถ่ายให้ชม